สิ้นเด้ พื้นเท่าไหร่
สามแสนเจ็ด
สามแสนเจ็ด อ่ะเอาหา เนาะสิ้นอันนี้เราจะเอาหาพื้นนะทุกคน พื้นหนึ่งสามสิบห้าพันกีบ สี่ สี่แสนเจ็ดสิบห้าพันกีบ หนึ่งสองสาม สี่ ได้ขอบใจ ครับขอกราบสบายดีเนาะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดหมู่สู่คน เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเว้าผมตามเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้ลงเมืองเนาะลงไปซื้ออ่าเครื่องเนาะ ไปซื้อเครื่องซื้อสิ้นซื้อเสื้อเนาะ อ่าต้อนรับอ่างานดองของน้าบ่าวเนาะเพราะว่าน้าบ่าวเพิ่นก็ได้บอกให้ข้าพเจ้าเนาะลงไปซื้อเครื่อง เนาะเพราะว่าเราจะจัดงานดองเนาะ งานดองลูกสาวเราเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ลงนำกันนั่นแหละลงสามสี่คนเนาะ เราจะไปซื้อเครื่อง เนาะให้ เพื่อเป็นการอ่าต้อนรับในเวลางานดองของลูกสาวเพิ่นเนาะ โอเคเราจะสามารถเข้าชมเข้าติดตามคลิปนี้แบบยาวๆเลย เนาะแต่ว่าส่วนนี้เนาะพวกข้าพเจ้าเนาะสามคนเนาะก็ได้ลงมาฮอดอ่า อ่าเมืองกะลึมเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่า บัดนี้เราจะเลาะไปซื้อเครื่องเนาะ หาเครื่องให้ อ่าลูกสาวกับอ่า เจ้าบ่าวเนาะเพราะว่าเราจะจัดงานดองเนาะ งานดองลูกสาวของอ่าน้าบ่าวเพิ่นเนาะเพิ่นจัดงานดองแล้ว เพิ่นก็ได้ อ่าบอกให้ข้าพเจ้าลงไปซื้อเครื่องเนาะ อันนี้เราจะไปเลาะเบิ่งหาตลาดเมืองกะลึมเนาะ เราบอกให้ข้อยไปซื้อเครื่องแล้วก็เพิ่นก็ลงพร้อมเนาะลงนำกันนั่นแหละสามคนเนาะพวกข้าพเจ้าลง เนาะ บัดนี้เราจะเลาะไปเบิ่งเครื่องเลยเนาะ เนาะโอเคเนาะแต่ว่าส่วนนี้เราก็ ฮอดห้าง เนาะที่เมืองกะลึม เนาะเราจะมาซื้อเครื่อง เนาะโดยเฉพาะเราจะเบิ่งสิ้นเนาะแล้วก็โสงเสื้อหั้นแหละ เราจะซื้อเพื่อต้อนรับอ่า ต้อนรับเนาะ อ่า พ่อแม่หรือว่าพี่น้องญาติพี่น้องของเฒ่าเจ้าบ่าวเนาะ เขาจะมาซื้อแล้วก็ต้อนรับเขาเจ้าเนาะในเวลากินดองเนาะ อันนี้อันนี้เราจะพาให้ทุกคนมาเบิ่งสิ้นซะก่อนเนาะ น่าจะมาถามราคาเนาะโตละเท่าใดเนาะ อันนี้แม่นสิ้นต่ำเนาะ สิ้นต่ำเนาะ สิ้นต่ำของชนเผ่าเนาะ พวกข้าพเจ้าหั้นแหละชนเผ่าแงะหรือว่ากะโตกันเดียวกันเนาะ
เคยแล
สิ้นเด้พื้นเท่าใด
สามแสนเจ็ด
สามแสนเจ็ดเนาะ พื้นหนึ่งสามแสนเจ็ด ราคานี่อันเดียวกันเบิดบ่ มีตัวราคาลดบ่ตัวพรกว่า
อุ้ยโตราคาหลุดเหรอ
จักจักจัก
ส่ำกันเบิด เวลาหะเวลาเอาเบิดเลยบ่
อืม
อืม
ใส่สิ้นอะไหมกะเสีย
กะเซียนี่บ่มา
หมู่ อืมอันนี้มันสิ้นกะเสียเนาะทุกคน พื้นเท่าใดตัวนี้
คืนสามสิบหกพัน
โอ้
บ่แพง ตามหาก็ได้ เอาหลาย
โง่สองห้าเอาห้าเนาะสิ้นอันนี้เราจะเอาห้าพื้นเนาะทุกคน พื้นหนึ่งสามสิบห้าพันกีบแม่มันเลือกสีอืมเอาเอาเอาลายลายแบบเอาสีต่างกันบ่ให้เอาแต่สีเดียว
เป็นสีแดงแดงเออเวลา
บ่แม่นอันเดียวบ่ตัวนี้
อ้าวเอาคือกันเอาเยอะบ่หลายดอกแม่เอาสีแดงสีนี้คือกัน
ว่า
อันนี้เราจะมาเลือกเบิ่งสีเนาะ
สีมันก็ต่าง ลายมันต่างกันนี่กับนี้มันถูกแล้ว
สีมันต่างกัน
สีแหงเอาหาบ่
อืม เอาห้า
ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบห้า
อ่าเลาะอ่าไปเบิ่งส่งเนาะกับเสื้อเพราะว่าสิ้นเราก็ได้ซื้อแล้วห้าพื้นเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเราจะซื้อนี่มันจะยากเนาะ ซื้อให้ อ่า พวกพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้านี่บ่ได้ลงมา เราก็จะประมาณบ่ได้เนาะ และก็เราบ่บ่รู้ว่าเขาเจ้ามักโตใด มักสีใดเนาะ อันนี้เราจะมาเบิ่งแล้วก็มาซื้อประมาณเองเนาะ มันสิถูกหรือบ่เราก็บ่รู้เนาะ เนาะ เราจะเอา ส่งอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เราจะมาเลือกเบิ่งส่ง เนาะ ซื้อเราประมาณเองเนาะ อ่า เบอร์ เท่าใด เบอร์ยี่สิบเก้าเนาะ ถูกหรือบ่ถูกเราก็จะเอาตัวนี้นี่แหละเนาะ
แล้วก็
แล้วก็ เอาเสื้อเออ
พับสุภาพก็มี
เอาเสื้ออีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเจ้าของนี่บ่ได้มานะ เราจะซื้อให้เขาเจ้านี่มันยาก
เรียนไหมคะวัยรุ่น สีกาลี
อืม เอาสีตัวนี้นะ เท่าไหร่
แสนห้าสิบห้า
อันเดียวกันเนาะแสนห้า
ได้แต่แสนห้า เยี่ยมแพ้แบบสบายอารมณ์ โอเค ไม่ต้องพูดภาษาละ
อ๋อนั้น เอามาเดินทำไมซอกปอนบัตร
เอาเอาเจ๊เก่าช็อกเลยเลย
เออ เนาะอันนี้เรา
เออไงไหนไอ้จอ
เราจะมาซื้อสินตำเนาะสองผืนเนาะทุกคน สองผืนนี่ทั้งหมดนี่หกแสนห้าสิบพันกีบเนาะ หกแสนกว่า
แม่ก่อน
อันนี้แม่ค้าเพิ่นใจดี หก เยอะ เนาะอันนี้เราจะมาให้เงินให้เจ้าของหาเลย เพราะว่าเครื่องเราซื้อก็ ส่งกับเสื้ออันนี้คู่หนึ่งแล้วก็สินห้าโต้เนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่เราจ่ายแล้วเนาะ เท่าไรทั้งหมดแม่ค้า แม่ค้าคนช่วย
อ่าสี่แสนเจ็ดสิบห้า
สี่แสนเจ็ดสิบห้าพัน
เสื้อกับอิหยังหั้นส่งหั้นรวมสามแสนแล้วสิ้นหั้นมันถูกแสนเจ็ดสิบห้าพอดีสี่แสนเจ็ดสิบห้า
เยอะ สี่แสนเจ็ดสิบห้าเนาะทุกคน เยอะเยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แสนเจ็ดสิบห้าพันกีบ หนึ่งสองสาม สี่ ได้ขอบใจ
ขอบใจ
กูยังลงคลิป เนาะอันนี้มันเขาที่เราถือมาแต่บ้านส่วนไข่นี่เราจะซื้ออยู่นี่เนาะ เพราะว่าหน่วยหนึ่งก็เขาจะขายห้าพันกีบ เนาะ อันนี้เราซื้อเครื่องกับไปที่เสร็จเรียบร้อยแล้วยังแต่ เนาะ ยังแต่ปลาดุกเนาะเรายังบ่ทันได้ไปซื้อเนาะ อันนี้เราจะพักกินข้าวซะก่อนเนาะ หลังจากนั้นจะค่อยซื้อเครื่องต่อไปแล้วก็จะค่อยกลับบ้านบัดนี้
ก็เจ้าก็ละเยอะ
Người ta
ก็น่าดาวก็อีเวน
แล้วนึงมาตรงนั้นกันไหนๆแล้วดาว
Chú đặt lời của tài lại đi đọc cái đọc cái bông han cái pang luôn chờ.
จามก็เวนว่า กินจุ่มกักประมาณนี้ จมไข่
Mình được thật bà đời.
แต่
Dê mình cho.
อันนี้เป็นไข่ลูก เอาโอเคเนาะแต่ว่าผ่านการเราจะมาเลือกมาซื้อเบิ่งเครื่องในท้องตลาดเมืองกะลึมของเราก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ได้ซื้อเครื่องก็บ่หลายเพราะว่าเงินบ่มีเนาะเงินก็บ่ค่อยมีเราก็ซื้อประมาณอ่า สี่ห้า ตัวเนาะ อ่าดังทุกคนเห็นนั่นเนาะเราก็จะซื้อประมาณนั้นอืมซื้อเพื่อต้อนรับเนาะในงาน อ่ากินดองของอ่า น้าบ่าวเพิ่นเนาะ เพิ่นจะจัดงานดองอ่าลูกสาว เนาะแล้วเราจะ ลงไปซื้อเครื่องในมื้อนี้เนาะบางเทื่อมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะเพิ่นก็สิจัดงานเลย <coughs> แต่ว่าผ่านการเรามาซื้อเครื่อง เนาะก็สิจบลงเพียงบ่นี้แต่ว่าก่อนเราสิอำลา พาจากเนาะข้าพเจ้าขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์เนาะ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปเนาะแล้วก็มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไป โอเคเนาะเราจะ คลิปนี้เนาะมันจบลงเพียงบ่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเอาขอขอบใจ